สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 22 นะครับ22 นะครับ ครับวันที่ 22 เดือนมิถุนายน 2566 นะครับ วันที่ 22 นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับวันละ4คลิป4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับหุ้นอันนี้ก็คือหุ้นไทยเที่ยงนะครับ เราก็ มาดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ มาดูที่ครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับวันที่ 22 มิถุนายน 2566 หุ้นไทยเที่ยงออกเวลา เที่ยงครึ่งนะครับออกนะออกผลนะ เด่น 5 6 7 นะครับเน้นที่ 5 กับ 6 นะครับ เด่น 5 กับ 6 เน้นที่ 5 กับ 6 ส่วนเด่นบนนะครับเด่นบน 2 3 4 5 6 นะครับเน้นที่ 4 5 6 นะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับไม่ใช่เลขวินกันนะอย่าไปวินกันนะครับให้เลือกเอาตัวเดียวหรือ2ตัวนะครับมันจะมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ให้เลือกสัก 2-3 ตัวไปรูดไปวิ่งมันก็ไม่ขาดทุนนะครับประมาณนี้นะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 นะครับ ส่วน 6 ก็ 6 9 5 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 นะครับ 7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7 นะครับ ส่วนตัววินนะครับ 9 0 1 2 5 6 7 นะครับตัววินนะ ประมาณนี้นะครับ มาดู ว่ามันเน้นตัวไหนดี เน้นสาย1นะครับนี่นะ1นะครับ 5 1 6 1 7 1 นะครับกับ 5 9 6 9 7 9 นะครับตัวเน้นนะ ที่เหลือฝ่ายคู่นี่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะ ขอเลือกที่52แล้วกันนะ52กับ60นะ60ถ้า7มาขอเลือกที่72นะครับประมาณนี้นะ สรุปแล้วเด่นก็มี59 69 79นะ60 51 61 71นะครับ52 72นะครับส่วนชุดวินก็ไปจับคู่กันนะครับตัวไหนไม่ชอบหรือคิดว่ามันเป็นเลขดับก็ตัดออกทิ้งไปนะครับเหลือเฉพาะเลขคู่ก็จะเหลืออยู่น้อยชุดนะครับเด่น5 6 7นะครับสายรูดเพื่อไม่ให้ปวดหัวเครียดเกินไปรูดเลยนะครับรูด5ลอง6นะรูด5ลอง6ส่วนอันนี้เด่นบนนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้หรือภาคอื่นๆก็ได้ที่ต้องการจะ บนอย่างเดียวนะครับ อันนี้ เด่นนะครับเด่นนะครับตามนี้หุ้นไทยเที่ยงนะครับก็มีตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆมองเห็นไหม บางคนก็บอกว่าอาจารย์ตัวหนังสือเล็กไปเหรอ มันเล็กอยู่เหรอ โทรศัพท์เครื่องเล็กมั้งหน้าจอเล็กมันเลยเล็กไปด้วยเนาะ ซื้อ iPad เลย ซื้อ iPad เลยค่อยจอใหญ่ ถูกๆ1,000 2,000ก็ได้แล้วมั้ง นี่ ครับ ครับจดเอานะครับตามนี้กันแล้วกันนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็ จบเท่านี้ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับเที่ยงนี้โชคดีโชคดีครับพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายครับสวัสดีครับ